อ้าว อันนี้ เรามาดู เจ้ารถไฟบ๊อบนะครับนี่มีลากรถไฟบ๊อบด้วยว้าว นี่มีอะไรนี่มีอ่างไดโนเสาร์ด้วยโอ้มีอะไรมาอีกตัวแล้ว
ต่อหน่อยเร็ว
<coughs> โอ้ เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาแล้วว้าวนี่คืออะไรโอ้ โอ้มีต่อมาโอ้ยอะไรมีเนี่ยมา เยอะแยะไปหมดเลย รถไฟมาแล้ว เอ้าไดโนเสาร์กิ้งไอ้ โอ้โหนี่เป็นดินแดนซาฟารีเวิลด์หรือจูราสสิกพาร์คกันแน่มีรถไฟวิ่งด้วยว้าวปูนปูนป่า นี่คืออะไรรถไฟบ๊อบ E I E I O เดี๋ยวมาดำดำเดิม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  E I E I O ว้ายมีต่อมาอีกต่างหากต่อทอง รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
ไปเร็วรถไฟแม่
โอ้อะไรนะนั่นคืออะไรนั่นคือนก ผิดเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ลงไปว่ายน้ำแล้วนะ
อันนี้มีโอ้ไดโนเสาร์ลงว่ายน้ำด้วยอ้าวแล้วมันนอนเง่งๆกันนะครับ
บาย ลงไปว่ายน้ำ
ไดโนเสาร์มานอนเง่งๆกันแล้วมีบ่อน้ำด้วยนะฮะ
ทำไมมันนอนแง่งๆอ่ะ
นี่เจ้ารถไฟบ๊อบมาแล้วปีนปีน
นี่นะทุกคนมันจะเป็นสีเรนโบว์แบบนี้นะ
อ้าว เนี่ย สีแลมโบ
เฮ้ยมีสีแดงเข้าไปแล้ว
อ้าว วันนี้อากาศร้อนวันนี้เจ้าไดโนเสาร์มาเล่นน้ำกันยูกูแดงแดงแดง
อากาศร้อน
อ้าว นี่ มีตัวอะไรมาอีกครับมีตัวอะไรมาอีกอ้าวนี่ไอตัวเขียวมีมาเลยครับ เฮ้ย อ้าว เจ้าตัวใหญ่เป็นยังไง ไอตัวใหญ่เป็นยังไงครับอ้าวกัดไปเลย อ้าวอ้าวมีเข้ามาแล้วปุ้มตกน้ำจุ่มจุ่มจุ่ม อ้าวรถไฟมาแล้วเดี๋ยวเราก็ฝากช่องไว้อีกนะครับ เรามาดู EP กันต่อไปฝากติดตามกันด้วยว่า EP ต่อไปเราจะมาเล่นอะไรกันอีกนะครับ วู้ฮู้